แสนสิริซ่อมให้ก่อนส่งมอบนะครับ นี่นะครับเขามาซ่อมก็เก็บงานเพราะว่าตามกฎหมายจัดสรรเนี่ยเขาจะต้องส่งมอบงานเดี๋ยว นัดเจ้าหน้าที่มาดูนะครับอยู่ในสภาพที่ดี เศรษฐสิริทวีวัฒนาแสนสิริ ทำให้นะครับอันนี้ดีก็ต้องชมนะเขามา ทำนะครับนี่นะครับนี่ อันนี้รปภ.ข้างหลังก็ ดีขึ้นนะครับออกมาดูแลดูรถดูอะไรต่างๆนะฮะ ถือว่าดีขึ้นครับ โอ้นี่เขาซ่อมรอยต่อนะครับ นี่ซ่อมนะครับ นี่แสนสิริเขาทำให้เขาจะเขียนชัดเจนเลยว่า งดใช้พื้นที่ บริษัทอยู่ระหว่างส่งมอบงานนะครับอันนี้ก็คือป้อมรปภ.แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมัน เนื่องจากหลายปีสักสองปีแล้วมั้งครับ มันก็จะทรุดลงไป เขาก็เทใหม่ แต่ผมไม่ใช่วิศวกรผมไม่ทราบว่าถูกหรือผิดยังไงนะครับแต่ว่าเนี่ยเขาจะทำแล้วก็ เสริมตรงนี้ด้วยทำตรงนี้ให้ดีขึ้นโอ้นี่ยังเป็นโฟมอยู่เลยนะครับ จะต้องให้เจ้าของบ้านที่ เป็นวิศวกรมีความรู้เนี่ยเขา ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ นี่ถ่ายในแนวตั้งนะครับเผื่อดูในมือถือถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยอันนี้ชัดเจนแล้วว่า แสนสิรินะครับขออภัยอยู่ระหว่างปรับปรุงนะครับ นั่นก็เป็นคลับเฮาส์นะครับ ก็ นะครับก็ นี่เป็นทางเข้านะฮะอะไรที่ดีก็เราก็ชมนะฮะนี่ก็ขอบคุณนะฮะที่เขารับผิดชอบครับ ดีครับดีครับอืม มาจอดพักอีกแล้วนะครับ นี่ครับขี่สกูตเตอร์ดูไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้รถเยอะครับ ตรงนี้ยังมีรอยแตกอยู่นิดหน่อยของกระเบื้องนะครับ เนี่ยครับ อันไหนที่ดีก็ต้องชมนะครับอันนี้ทางแสนสิริก็มาซ่อมก่อนส่งมอบงานก่อนที่จะมีการตรวจจากเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับตรงนี้เชื่อมรอยต่อนี่เขาก็ทำถึงแม้จะไม่ถาวร เดี๋ยวสักพักก็ต้องทำแต่ว่า ก็ ดีกว่าไม่ทำนะครับผมนี่ ทางเข้านะครับ ตรงนี้ซ่อมนะครับนี่รอยแตก ซ่อมนะครับ จะส่งมอบงานแล้วเนี่ยครับ นี่นี่ก็ซ่อมนะครับ